สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พาจะพามาทำรั้วจามาคารูกันนะคะ อันนี้เป็นรั้วเดิมของแม่พานะคะโล่งๆเลยนะคะเพื่อนๆยังไม่ได้ปลูกอะไรเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยแม่พาก็ไปคัดต้นจามาคารูสวยๆมานะคะครั้งนี้แม่พาจะจัดเป็นแบบไล่ระดับนะคะ เลือกต้นสูงบ้างต่ำบ้างแม่พาใช้จามาคารูที่มีรากทุกต้นนะคะส่วนแม่พามีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ แล้วเราก็ขุดขุดขุดแล้วใส่รถซุกไปเลยแม่พาใช้จามาคารูร้อยสิบต้นจ้า เลือกไม้ได้ครบแล้วแม่พาก็พร้อมที่จะปลูกค่ะ ตามไปดูกันเลยจ้าขั้นตอนต่อไปแม่พาก็ขุดหลุมจ้า เราก็ขุดกันไปเลยจ้า มันมือมาก รอบนี้แม่พาใช้จามาคารูขนาด ห้าสิบ เซนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะคะ เพื่อให้น้องทรงตัวอยู่ได้แม่พาใช้หลุมลึกประมาณ ยี่สิบ เซนค่ะ เมื่อหลุมขุดพร้อมแล้วแม่พาก็ลงมือปลูกเลยค่ะ เราปลูกกันทีละต้นนะคะ ให้ได้ระดับสูงต่ำไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะสวยงามมาก สวยไหมคะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า รั้วจามาคารูของแม่พาสวยไหมคะ เพื่อนๆชอบไหมคะถ้าชอบแม่พาจะทำให้ดูอีกนะคะ